ปีหนึ่งก็ร้อยล้านนะ คือเราไม่ได้ส่งแต่เฉพาะเพื่อนบ้านในเอเชีย มันจะมีไปรัสเซีย ออสเตรเลีย ธุรกิจ body part จริงๆ แล้วคือมันแข่งขันกันด้วยดีไซน์คุณภาพของงานในการติดตั้ง คือถ้าเกิดทำมาแล้วมันเข้ารูปแนบสนิทวัสดุที่เลือกใช้ เพราะว่าโดยฝีมือคนไทยงานต่างๆ ที่ออกไปในด้านงานดีไซน์เกี่ยวกับ body part body kit น้อยคนนะที่จะรู้ว่าเป็นคนไทย ซึ่งมันไปถึงงานระดับโลก แต่ละค่ายทั่วโลกมีไปโชว์ตรงนั้นว่าคุณมีแบบไหนที่มาแต่ง แล้วอาจจะต้องเสียเงินถ้าเกิดอยากจะเอาผลงานขึ้นไป แต่โดยส่วนของเราเนี่ยคือมีการติดต่อเข้ามาเปิดตัวเป็น Honda Civic ตัวใหม่ ชิ้นหน้าหรือว่าสเกิร์ตหน้าเนี่ยคือเขาเลือกเป็นแบบของเรา ในการขึ้นงานก็คือลงชื่อ Apollo Auto Part ขึ้นไป เศรษฐกิจไม่ดีมันผมว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะต้องแต่งตัวหรือว่าวางพื้นฐาน คือมันไม่มีเศรษฐกิจตัวไหนที่ว่าจะซบไปตลอดทั้งปีทั้งชาติ แต่ถามว่าถ้าเกิดมันไม่ดีปุ๊บคุณทำไว้ถ้าเกิดมันกลับมาดีปุ๊บอันนี้คือคุณไปยาว ผมทำงานโดยที่ว่าลูกค้าบอกปากต่อปากคุณภาพ การติดตั้งแล้วก็ความรับผิดชอบ แล้วก็บริการหลังการขาย คือถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถกลับเข้ามาให้ให้เราดูแล โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย มันเป็นจังหวะที่ผมต้องการดูทำเลที่ตั้งของหน้าร้านเพื่อที่จะเอาของทุกค่ายชุดแต่งแต่ละแบบอะไรเงี้ยมารวมแล้วพอดีเข้าไปทาง Google search หาทำเลว่าเออตลาดแบบนี้มันมีไหมซึ่งส่วนใหญ่เราจะรู้จักก็เมืองจีน แต่พอดี search เข้ามาแล้วก็เจอต่อต่อยอดที่ว่าโครงสร้างมันใกล้เคียงทำเลที่ตั้งต่างๆการคมนาคมที่จอดรถมันเป็นแหล่งรวมมีระบบโลจิสติกเข้ามาช่วย คือเราไม่ต้องเสียเวลาสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางวันหนึ่งคุณเดินทางไปส่งขนส่งหนึ่งกล่องคุณใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงไปกลับกับตรงนี้เราใช้เวลาแค่สิบนาทียี่สิบนาทีมันคุ้มค่ากว่า ตลาดต่อยอดจะมีเว็บไซต์กลาง connect ไปเว็บไซต์ต่างๆทั่วโลกมองเห็นเราได้หมด ซึ่งณตรงนี้คือทางตลาดมี support ให้เรา คุณขึ้นมาเว็บไซต์เดียวที่เว็บไซต์กลางของตลาดปุ๊บทั้งหมดทั้งมวลคือมองเห็นหมด คนเป็นล้านๆที่เขามองเห็นจะสนใจหรือไม่สนใจถามว่าหนึ่งล้านแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการมองเห็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดเกี่ยวกับประดับยนต์คืออยากจะเชิญชวนให้มาอยู่จุดจุดเดียวกัน เพราะว่าเหมือนคุณเดินห้างหนึ่งคุณไม่ได้จำเป็นได้แค่เสื้อเชิ้ตตัวเดียว แต่คุณอาจจะได้อาหารกลับบ้าน ถ้าเกิดคุณไปตั้งอยู่ตึกแถว คุณมีสินค้าเพียงสิบตัวยี่สิบตัว มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณได้ คืออะไรที่มันเป็นจุดรวมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบและมันค่อนข้างหลากหลาย แล้วมันไม่ใช่ว่าแค่การแต่งรถหรือว่าดูรถมันมีสินค้าอะไรที่เดินเล่นชิลๆเพราะบางทีผู้ชายเราแต่งรถแต่ผู้หญิงเซ็งทำไมต้องมานั่งรอเธอฉันขอไปเดินดูแฟชั่นไปหาอะไรกิน ซึ่งทุกอย่างมันมีครบ ตรงนี้คือมันจะเกิดประโยชน์กับคนค้าขายผู้บริโภคก็เข้าถึงง่าย ตอบโจทย์ได้เต็มร้อยอ่ะกับลูกค้าที่จะมามันได้ทุกอย่าง